ฟางกะจะกลับไปดูถ้ำว่ามันเปิดหรือยังอ่ะ คือแบบ มันก็พักใหญ่แล้วอ่ะ ฟางว่ามันน่าจะเปิดแล้วอ่ะ ไปเช้าแล้ว เราจะวาร์ปมาที่น้ำตกผู้สันโดษนะคะทุกคนไป มันยังเหลือบอสอยู่หนึ่งตัวที่ฟางยังไม่จับก็คือ หาไม่เจอปากถ้ำอยู่ไหนอ่ะ ฟางต้องหาให้เจอให้ได้เลย ว้าว คือในถ้ำนั้นน่ะ ถ้าฟางสู้บอสเสร็จแล้วอ่ะ ฟางก็จะได้พวกถ่านหงถ่านหินมาด้วยนะคะทุกคนในถ้ำมันมีให้ขุดอยู่ เฮ้ ว้าว ไอ เออ ธาตุพืชเอาซิ เออ ว้าว ว้าว เหยื่อ น้องพาตุยหลายตัวเลย เฮ้ ว้าว มันเขียนว่าได้น้ำมันพระพราวคุณภาพมาด้วยนะคะทุกคน นี่เก็บเก็บเก็บหน้าถ้ำอ่ะ มันไม่น่าจะย้ายหรอกทุกคนแต่ฟางอะหาไม่เจอเอง เหนื่อยแล้วอะเหนื่อยกับการหาถ้ำเนี่ย ก็ไม่น่าปิดนะ ถ้าปิดมันก็ต้องเปิดอะแป๊บเดียว ฟางก็จำแง่งไม่ได้ด้วยว่าแง่งไหนอะ ฟางยังไม่ลดละความพยายามนะคะทุกคนกับการหาเนี่ย เนี่ยทุกคนเหมือนปากมันปิดอะ ตรงรากต้นไม้อะทุกคนข้างล่างอะ ใช่ไหม มันปิด เนี่ยมันกั้นทุกคน แสดงมันต้องมีราเปิด ชัวร์ นี่ไงฟางเจอแล้ว ฟางเจอแล้วฟางเจอทางเข้าแล้วทุกคนทางที่ดีคือปักหมุด เอาไว้ฟางเจอแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้นะคือฟางต้องรอเวลาให้ปากถ้ำมันเปิดนะคะทุกคนอาจจะเล่นเกมไปสักพักหนึ่งอะ แล้วรอให้ปากถ้ำมันเปิดนะคะทุกคนฟางอาจจะกลับบ้านก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันมืดแล้วก็จะมาล่าบอสตัวหนึ่งนะคะทุกคนจอร์จมันชามนะคะทุกคนทำไมก้อนนี้มันแปลกๆวะ ฟางอยากรู้มากเลยอะทำไมมันดูแปลกๆอะ ขอสักจึกหนึ่งแล้วกันกรรมฐาน ขุดไปก่อนแล้วกัน ฟางไม่เคยเห็นน่ะ ขุดไปก่อนมันต้องใช้ทำอะไรได้แหละโอ้ยอยู่ดีก็เจอกรรมฐานน่ะใช้แน่ๆใช้ทำอะไรไม่รู้แต่ขุดเก็บไปก่อนเจอก็ขุดไว้ก่อนทุกคน ขุดเก็บไว้ก่อนไป เดี๋ยวเรากลับบ้านกันทุกคนน้องก็อยู่ใกล้จุด teleport กันบ้านเลยไป สู้กันแล้ว ว้าย ว้าว เอ๊ะ น้องพาตุยอ่ะ บอกเลยน้องโซอี้พาตุยอ่ะ โอเค โซอี้จับลาบ จัดการลาบอ่ะ โอเคเอากำมะถันมาเก็บไว้ในกล่องก่อนทุกคน คือฟางก็ไม่รู้ว่ากำมะถันนะมันเอาไว้ทำอะไร นี่ เราจะไปหาน้องจอร์ดนะคะทุกคนป่ามอสแซนด้าอ่ะเราก็บินขึ้นไปหาน้องจอร์ดมันถามนะคะทุกคนว้าวตัวนี้ฟางก็ยังไม่มีแล้วตันเป็นลักกี้ด้วยอ่ะ อ๋อ ว้าว
Yeah!
โอเค ไป ว้าว เดี๋ยว ฟังขึ้นไปดูก่อน วิ่งไปเร็วมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ เสียงตัวลักกี้อ่ะ โอ้ยฟังกลัวมากเลยกลัวตรงที่แบบ ยิงปืนแล้วเตียวแล้วตรงตุยอ่ะมีน้องลักกี้อยู่ตัวเดียวข้างบน อันนี้คือตัวธรรมดานะคะทุกคนตัวลักกี้นี่ไงลักกี้ ว้าวธนูก่อนละกัน ว้าว ต้องสั่งไม่โจมตีก่อน เออ ไป เอีย ไอ้ ไอ้ อุ้ยน้องมี skill ระเบิดด้วยอ่ะอุ้ยน้องลักกี้หายไปไหนแล้ววะ ตายแล้ว เออน้องลักกี้หายไปไหนเราไม่รู้เอาตัวไหนก็ได้อะ เหลือตัวไหนก็จับไป ยิง ว้าว เอ้ยเดี๋ยวน้องเราตัวโอเค ว้าว เฮ้ยจับก่อน โอ้ไม่ได้อ่ะ ว้าว เออ โอ้ยปืนไม่ได้ดังใจเลย
Yeah!
ซัด จับ โอ้ยโอกาสจับน้อยต้องใช้สีเขียวหรือสีอะไรเลยอะ จับ โหหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้ย เดี๋ยว เฮ้ยน้องเราตุยไปแล้วอะ ว้าว โอเค ไอ้ หูยน้องแรงมากเลยอ่ะ จับน้องยากอยู่เหมือนกัน ไอ้ มันต้องใช้พวกสีเหลืองหรืออะไรหรอหรือยังไงวะเนี่ย ยิง ยิง เอือ เฮ้ไป ไป เฮ้ จับได้ไหมเนี่ย ว้าว เออสีเหลืองไปเลย จบจบ จบจบ เฮ้ จับได้แล้ว ว้าว ไป ยิง ยิง จับ มันเปลืองบอลเหลืองงานเนี้ยแหละ โอเค อุ้ยน้องตัวนั้นตัวไปแล้วเราต้องกลับบ้านเราก่อนนะคะทุกคนเพื่อให้น้องไปพักผ่อนในกล่องพราวอะ แล้วเดี๋ยวฟางออกมาใหม่ เราจะไปที่ถ้ำกันนะคะทุกคนอาจจะเปิดแล้วก็ได้ โอเค เปิบเปิบเปิบปั๊บปั๊บปั๊บปีนไปถ้าฟางเข้าถ้ำได้ฟางสู้กับบอสเสร็จนะฟางจะกดถ่านหินมาเต็มแม็กเต็มคาเบลเลย เพราะในถ้ำมันมีถ่านหินด้วยอ่ะหาจุดล่อนลงก่อน เปิดแล้วเปิดแล้วจ้ะ ดันเจียนหนูเปิดแล้วดันเจียนเนี้ยบอกได้เลยว่ามันเปิดช้านิดนึงนะคะทุกคนโอ้โหถ่านหิน โอ้ยเห็นแล้วใจฟู ว้าว อ่าเต็มเลย โอเค ไป น้องเหมือนจะเป็นบอสแต่ไม่ใช่บอสที่ฟางตามหา ใช่ไม่ใช่บอสที่ฟางตามหาแต่ว่าสู้ไปก่อนนะคะทุกคน โอ้ยน้องเต่า ว้าว เออ เออแช่แข็งไว้ลูก โอเค สั่งไว้โจมตีแล้วเออ เราต้องใช้บอลเขียว จับได้ไหม จับได้ไหมกุกกักกุกกัก เออ เขียวเลยอ่ะ ขวาอีกรอบหนึ่ง หลุด เขียว เออโอกาสจับเยอะกว่า ไป ไป เจ็ดสิบเอ็ด เออร้อยแล้ว อุ้ยน้องเหลืออีกตัวหนึ่งโอเคน้องเต่า ยิง เออแช่แข็งไว้เลยเพน เออ โอเค อุ้ยต้องสั่งเพนคิงหยุดแล้วแหละ เดี๋ยวไม่ ไม่รอดว้าว เออ โอ้ยอยากควิดเพนคิงเหรอ เพนคิงเป็นตัวแทงให้เราอยู่โอ้ย ว้าว ซับ อีกทีหนึ่งตายแน่เลยอ่ะน้องเต่าตายแน่เลย ธนูแล้วกัน ว้าวธนูไป อย่า ว้าวไป อย่า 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 ไปเออร้อยหนึ่งแล้วไป อีกนิดนึงโอเค ไป อย่า เออ เอาบอลเขียวจับเลย โอ้ กัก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  ยืด ได้แล้วเว้ยโอเค ได้น้องเต่ามาสองตัวนะคะทุกคนน้องดีดชิกเฮ้ยทำไมฟางยังไม่เจอตัวนั้นสักทีวะเนี่ย ฟางรีบออกไปเก็บของที่ฐานแล้วกลับมาดีกว่าเพราะเมื่อวานอะฟางกลับเข้าฐานได้อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน โอเค ฟางเก็บของก่อนแบบ โว้ตัวเราติดไฟอีกแล้ว จะบ้าตาย เครื่องจักรผลิตอาวุธหนึ่งโอ้โห มันโคตรยาวอะ ตรงนี้เลย สร้างให้เสร็จเลยแล้วกันเพราะว่า มันมืดแล้วจะไปล่าบอสก็ยังไงอยู่นะคะทุกคน เฮ้ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราผลิตปืนได้เลยจ้า ลูกคำสักหน่อย ฟางสร้างปืนพกมาสำเร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ อ่า เดี๋ยวฟางจะพาไปหามอน บอนเชอรี่นะคะทุกคนน้องวัวลายลงก่อน อุโมงค์เหมืองหน้าผา อ่าไป เราลงไปข้างล่างดีกว่าเหมือนข้างล่างมันจะเป็นอุโมงค์นะคะทุกคนไปเราเข้าไปภายในอุโมงค์กันก่อนนะคะทุกคนน้องจะอยู่ในอุโมงค์เหมืองอันนี้เลยฟางก็ไปหลงหาในถ้ำมาสองวันแต่ว่าฟางก็โอเคกับถ้ำนะคะทุกคนคือมันได้เขาเรียกว่ามอน ดีๆแปลกๆออกมาด้วยอ่ะ นั่นไง เจอน้องแล้ว เอ๊ะ ปืนนี้จะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคนนี่บอนโชรี โอเค อ่าเพนคิงออกมา สั่งโจมตีเมื่อพร้อมโอเค ว้าว เออ มันก็ซัดได้ดีนะคะทุกคนแต่มันจะไม่แรงเข้าแบบว่า ปืนนั้นน่ะ แต่มันก็ได้อยู่อ่ะเฮ้ยน้องมีสองตัวเหรอ ตายแล้ว ว้าว ยิงยิง โอเคใส่กระสุนยิงไอ้ เดี๋ยว ว้าว หืมเป็นคิงเป็นคิงช่วยแม่ก่อน ว้าว โอเค อืมเป็นคิง ว้าว เออตัดก่อน ใส่กระสุน โอเค ยิงยิง โอเค ว้าวสั่งเพนคิงไม่ให้โจมตีก่อนทุกคน เดี๋ยวเราจับน้องไม่ได้ ซัดซัด อีกสักเม็ดหนึ่ง สองเม็ด จับเลย ดีกว่า ว้าวสีฟ้ามันจะติดไปเนี่ยหลุดเดี๋ยว สีเขียวอะ โอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อืมชิปป่งแล้ว โอเคหลุด อือหือ เอาเขียวไหม โอ้ยหลุดอีกแล้วอะเหลืองเลยรอบนี้ จะไม่เสียดายบอลแล้วนะ โอ้ เหี้ย อือหือ หลุดอะ แดง สุดท้ายแล้วนะ เหลือแดงแล้วนะ อย่าหลุดเลยแดงสร้างยาก โอเคเรียบร้อยกำจัดบอสสำเร็จ มันจะเหลือบอล โอเคเก่งมาก มันเขียนว่า เราได้มาแล้วเฮ้ยมันจะมีตัวหนึ่งหรอ โว้ เราสั่งเพนคิงโจมตีก่อนนะคะทุกคน มันเหมือนว่า มันจะเหลืออีกตัวหนึ่งอะ แต่ฟังไม่เห็นตัวทุกคน น้องอยู่ในน้ำเหรอ เนี่ยน้องบุ๊บบุ๊บอยู่ในน้ำอ่ะทุกคน โอเค เราจะออกก็ออกไม่ได้นะคะทุกคน หรือเราสามารถเดินออกทางเข้าได้เลยอ่ะ ไป ลองดูว่ามันจะเดินออกได้ไหม เรากำจัดเรียบร้อยแล้วว่า ก็น่าจะออกได้อ่ะ เพราะอีกตัวหนึ่งฟังไม่เห็นจริงๆอ่ะ เสียงไล่ล่าหายไปแล้วออกมาปากถ้ำพอดีเลย